ใบสำคัญการสมรส แสดงว่า นายธนพลเชื้ออินกับนางสาวสุภพรปิ่นแก้วได้จดทะเบียนสมรสณสำนักทะเบียนอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 25 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2555 เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ท่านมีความตั้งใจจะร่วมชีวิตเป็นสามีภรรยา ตามพระประสงค์ของพระเจ้า จงให้คำมั่นสัญญาและปฏิญาณต่อกันต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้าและต่อหน้าสุภาพชนในที่นี้ว่าท่านจะเอาใจใส่ เลี้ยงดูกันและกันด้วยความรัก จะเป็นสามีภรรยาที่สัตย์ซื่อต่อกัน จะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยความอดทน และจะรักษาบัญญัติแห่งชีวิตสมรส ที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ด้วยความเพียรพยายาม ถ้าท่านมีความตั้งใจเช่นนั้นจงให้คำสัญญาและปฏิญาณต่อกันด้วยความจริงใจ ข้าพเจ้านายธนพลเชื้ออิน
ข้าพเจ้านายธนพลเชื้ออินทร์
ขอสัญญาและปฏิญาณ
ขอสัญญาและปฏิญาณ
ต่อพระผู้เป็นเจ้า
ต่อพระผู้เป็นเจ้า
และต่อสุภาพชนในที่นี้ว่า
และต่อสุภาพชนในที่นี้ว่า
ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะรับ
ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะรับ
นางสาวสุภพรปิ่นแก้ว
นางสาวสุภาพรปิ่นแก้ว
เป็นภรรยาของข้าพเจ้า
เป็นภรรยาของข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจน
ไม่ว่าจะมั่งมีหรือยากจน
สุขหรือทุกข์
สุขหรือทุกข์
เจ็บป่วยหรือสุขสบาย
เจ็บป่วยหรือสุขสบาย
ข้าพเจ้าจะเป็นสามีที่รักใคร่
ข้าพเจ้าจะเป็นสามีที่รักใคร่
และสัตย์ซื่อต่อผู้เป็นภรรยาตลอดไป
และสัตย์ซื่อต่อผู้เป็นภรรยาตลอดไป
ข้าพเจ้านางสาวสุภพรปิ่นแก้ว
ข้าพเจ้านางสาวสุภาพร ปิ่นแก้ว
ขอสัญญาและปฏิญาณ
ขอสัญญาและปฏิญาณ
ต่อพระผู้เป็นเจ้า
ต่อพระผู้เป็นเจ้า
และต่อสุภาพชนในที่นี้ว่า
และต่อสุภาพชนในที่นี้ว่า
ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะรับ
ข้าพเจ้ายินดีและเต็มใจที่จะรับ
นายธนพลเชื้ออิน
นายธนพล เชื้ออินทร์
เป็นสามีของข้าพเจ้า
เป็นสามีของข้าพเจ้า
ไม่ว่าจะมั่งมี
ไม่ว่าจะมั่งมี
หรือยากจน
หรือยากจน
สุขหรือทุกข์
สุขหรือทุกข์
เจ็บป่วยหรือสุขสบาย
เจ็บป่วยหรือสุขสบาย
ข้าพเจ้าจะเป็นภรรยาที่รักใคร่
ข้าพเจ้าจะเป็นภรรยาที่รักใคร่
และสัตย์ซื่อต่อผู้เป็นสามีตลอดไป
และสัตย์ซื่อต่อผู้เป็นสามีตลอดไป
เจ้าบ่าวและเจ้าสาว ท่านจะมอบของสิ่งใดให้กันและกันเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งความรักและคำสัญญาของท่าน แหวนทองคำบริสุทธิ์วงนี้ เป็นเครื่องหมายแห่งความรักและคำสัญญา แสดงว่าท่านจะช่วยกันรักษาและทนุถนอมความรักที่มีต่อกันให้บริสุทธิ์ แหวนนี้เป็นวงกลม เชื่อมกันสนิท ไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีที่สิ้นสุด จงมอบให้เป็นความรัก และให้เป็นเครื่องหมายตราประดับในดวงใจของท่านทั้งสองตั้งแต่บัดนี้ไปจนชั่วนิรันดร์
เสือขอมอบแหวนนี้ให้กับปุยเพื่อเป็นคำแทนคำสัญญาและคำปฏิญาณที่ได้กล่าวไว้ต่อหน้าพระผู้เป็นเจ้าและก็ต่อหน้าสุภาพชนว่าจะมั่นคงในความรัก และก็สัตย์ซื่อต่อปุยตลอดไป
ปุยขอมอบแหวนนี้ให้กับเสือ เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งตราประทับต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าและต่อสุภาพชนในที่นี้ว่า ปุยจะรักมั่นคงและซื่อสัตย์ต่อเสือเพียงผู้เดียวตลอดไป
ท่านที่รักทั้งสอง พระเจ้าทรงสร้างท่านให้เป็นผู้อุปถัมภ์กับของกันและกัน เป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่ทรงให้ท่านทั้งสองร่วมชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันตลอดชีวิต ขอให้ท่านทั้งสองรักใคร่และสัตย์ซื่อต่อกัน ร่วมทุกข์ร่วมสุข และมีความอดทนอดกลั้นต่อกันและกัน ขอให้ท่านทั้งสองรักกันให้มากยิ่งขึ้นทุกๆวัน และขอให้แหวนซึ่งท่านได้สวมให้แก่และกันนั้น เป็นสัญลักษณ์และเครื่องหมายแห่งความรักอันที่ไม่มีที่สิ้นสุด อย่ารักกันและกันด้วยคำพูด และด้วยอารมณ์เท่านั้น แต่จงรักกันและกันด้วยการกระทำและด้วยความจริง ความรักที่ท่านมีต่อกันนั้น จงเป็นความรักที่บริสุทธิ์ พระคัมภีร์ได้สอนเราอย่างชัดเจนว่า ในฮีบรูบทที่ 13 ข้อ 4 จงให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากความชั่วช้า เพราะคนมีชู้และคนที่ล่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษาโทษเขา ที่สำคัญที่สุด จงรักกันเหมือนอย่างที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงรักท่าน เพราะเราอ่านในพระคัมภีร์1 ยอห์นบทที่3 ข้อ 16 ว่า ดังนี้แหละเราจึงรู้จักความรักโดยที่พระเยซูได้ยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อเราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นขอให้ท่านทั้งสองพึ่งพาความรักของพระเยซูคริสต์ในการใช้ชีวิตเป็นคู่ ไม่ว่าพระเจ้าจะทรงเรียกท่านทั้งสองไปรับใช้พระเจ้า ที่ทางใดของโลกนี้ ขอให้ท่านเป็นคู่สมรสที่ติดสนิทกับพระเจ้าและเลียนแบบพระเยซูคริสต์ในการเสียสละเพื่อซึ่งกันและกันตลอด อธิษฐานเพื่อคู่สมรส ไปเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ผู้เป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย และของชายหนุ่มหญิงสาวผู้นี้ ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมสร้างแก่เขาทั้งสอง ให้สามารถรักษาและปฏิบัติตามคำสัญญาและปฏิญาณ ได้อย่างครบบริบูรณ์ โปรดผูกพันเขาให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันตลอดชีวิต ด้วยความรักมั่นคงของพระเยซู โปรดอวยพระพรแก่เขาทั้งสองให้ประสบความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตครอบครัว และในการรับใช้ ขอพระองค์ทรงโปรดประทับอยู่เบื้องหน้า เพื่อเป็นประทีปส่องทางชีวิต โปรดสถิตอยู่เบื้องซ้ายเบื้องขวาเพื่อประคับประคองมิให้เขาล้มลง เมื่อต้องเผชิญกับปัญหามรสุมแห่งชีวิต และวิกฤตการณ์ต่างๆโปรดสถิตล้อมรอบเขา เพื่อปกป้องคุ้มภัยที่จะคุกคามชีวิต โปรดสถิตภายนอกภายในเพื่อจะมีแต่สิ่งดีงามหลั่งไหลออกจากชีวิตความคิดคำพูดและการกระทำของเขา จงเป็นที่ประทับใจผู้อยู่รอบข้างและเป็นเหตุให้เขาทั้งหลายได้สรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระบิดา ข้าพระเจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายขอมอบคู่สมรสนี้ไว้ในการทรงนำทรงอารักขาของพระองค์วันนี้พรุ่งนี้และตลอดไปเป็นนิจ เราอธิษฐานทูลขอในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เจ้าบ่าวเจ้าสาว พระเจ้าได้ทรงสร้างท่านทั้งสองให้เป็นคู่อุปถัมภ์ เป็นสามีภรรยาที่จะร่วมชีวิตสมรสด้วยกันขอให้ท่าน ทั้งสองรับเอาความสว่างจากองค์พระเยซูคริสต์ ผู้เป็นความสว่างของโลก เพื่อพระองค์จะได้เป็นศูนย์กลางและเป็นแสงสว่างในชีวิตครอบครัวของท่าน และขอให้พระเจ้าได้หล่อหลอมชีวิตของคุณทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียวกันตลอดไป ขอให้ท่านทั้งสองได้จุดเทียนสมรสเพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตสมรสของท่าน